สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ kru lookpat กันอีกแล้วนะคะ ในการเรียนวิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งวันนี้นะคะ kru lookpat ก็มีเรื่องราวมากมายเลยค่ะ ที่จะมาฝากเด็กๆกัน พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันแล้ว หยิบหนังสือหน้าที่พลเมืองขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
สำหรับหน้าที่พลเมืองวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนนะคะกันในเรื่องของสร้างสุขด้วยพอเพียงค่ะ การสร้างสุขด้วยพอเพียงนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของพระบรมราโชวาทค่ะของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ พระบรมราโชวาทนะคะ หมายถึงคำสั่งสอนของพระราชาค่ะ ที่พระราชทานให้แก่ประชาชนในโอกาสต่างๆ การศึกษาพระบรมราโชวาทให้เข้าใจจะช่วยให้มีแนวทางค่ะในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเหมาะสม สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเอง ครอบครัว สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างยั่งยืนค่ะ พระบรมราโชวาทนะคะนั้นมีจำนวนมากเลยค่ะ แต่ละเรื่องนะคะล้วนมีความสำคัญค่ะ เช่น พระบรมราโชวาทนะคะที่เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ค่ะ ที่จะสอนให้ทุกคนมีความประพฤติซื่อตรง จริงใจ ถูกต้องทั้งทางกาย ทางวาจา และก็ทางใจค่ะ ส่วนพระบรมราโชวาทนะคะ ที่เกี่ยวกับการเสียสละค่ะ ที่สอนให้เป็นผู้ให้ในสิ่งที่ตนมีอยู่ อย่างเช่น เสียสละแรงกายนะคะ ในการช่วยถือของนะคะ หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ แรงใจนะคะ อาจเช่นการให้อภัย การมีน้ำใจต่อกัน หรือทรัพย์สินค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ของผู้อื่น อย่างเช่นการบริจาคเสื้อผ้า หรือบริจาคอาหารนะคะ บริจาคเงินนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ ในหน้าที่ 39 มีเด็กผู้หญิง 2 คนค่ะในรูปนะคะ ใส่เสื้อสีเหลืองกับเสื้อสีชมพูค่ะ เด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ พูดว่ากระเป๋าเงินของใครนะ เอาไปคืนเจ้าของดีกว่า เด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูค่ะ พูดขึ้นมาว่า เอาไปใช้เองดีกว่า เด็กทั้งสองคนพบอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พบกระเป๋าเงิน เด็กคนใดมีความซื่อสัตย์คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กคนที่พูดว่าจะเอากระเป๋าเงินไปคืนเจ้าของ เมื่อเด็กๆนะคะ พบเจอกระเป๋าเงินตก เด็กๆต้องรีบเก็บเอาไปส่งคืนเจ้าของทันทีเลยนะคะ ไม่ควรนำเงินในกระเป๋านั้นไปใช้จ่ายค่ะ อย่างพระบรมราโชวาทนะคะ พระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็กค่ะ พุทธศักราช 2531 ค่ะ ว่าไว้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง จากข้อความเมื่อกี้ค่ะเด็กๆ คุณธรรมที่ได้จากพระบรมราโชวาทนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ ความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ ถ้าปฏิบัติตามล่ะคะ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร เป็นคนดีมีประโยชน์ค่ะ แล้วถ้าไม่ปฏิบัติล่ะคะ ผลที่เกิดขึ้น เป็นคนร้ายค่ะ ชีวิตก็จะตกต่ำ ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ระดับไหน มีหน้าที่อย่างไร ล้วนมีส่วนสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยอุดมคติ ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและระมัดระวังการทุกอย่างในหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงตรง ด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่าการปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ของตนมีผลเกี่ยวเนื่องถึงสุขทุกข์ของประชาชน ตลอดจนความเจริญขึ้นและความเสื่อมลงของประเทศชาติ คุณธรรมค่ะที่ได้จากพระบรมราโชวาทที่ kru lookpat ได้อ่านไปเมื่อกี้นี้ คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เก่งมากค่ะ ความเสียสละ ถ้านักเรียนปฏิบัติตามนะคะ จะเป็นอย่างไร ประเทศชาติก็จะเจริญก้าวหน้าค่ะ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติล่ะคะ ประเทศชาติก็จะเสื่อมลงค่ะ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงงานอย่างหนักค่ะ เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ปวงชนชาวไทย โดยดูได้จากพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมาค่ะ ตั้งแต่ขึ้นครองราชสมบัติจนสวรรคต คนไทยค่ะสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เช่น การมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตย การมีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะยึดหลักทางสายกลางค่ะ ให้มีความพอเพียงและมีความพร้อมที่จะจัดการ ต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก โดยอาศัยความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวังในการดำเนินการทุกขั้นตอนค่ะ โดยใช้หลักคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน ใช้สติปัญญา และรู้จักแบ่งปันควบคู่กันไปเพื่อให้เกิดความสมดุลค่ะ มั่นคงในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะประกอบไปด้วย พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันค่ะ รวมไปถึง2เงื่อนไขนะคะ ในเรื่องของความรู้คู่คุณธรรมค่ะ พอประมาณนะคะ หมายถึง พอประมาณในทุกอย่างค่ะ ความพอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไป โดยไม่ต้องเบียดเบียนตนเอง หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ อย่างเช่นถ้าเด็กอยากจะเก็บเงินออม แต่อดข้าวอดอาหาร แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เราควรที่จะพอประมาณ โดยที่ไม่เบียดเบียนและไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ค่ะ มีเหตุผลนะคะ หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลค่ะ โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเองค่ะ คือการเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ทางใกล้และก็ไกลค่ะ อย่างเช่นการที่เด็กๆนะคะ เก็บเงินออมไว้เพื่อใช้ในอนาคต อย่างนี้ก็เรียกว่ามีภูมิคุ้มกันค่ะ เงื่อนไขความรู้นะคะ คือมีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นค่ะมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นตอนปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรมค่ะ คือมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตค่ะ
วันนี้เสนอตอนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง พิชิตวิกฤตโควิด -19
นี่นี่นี่ทุกคนรู้ไหมทำไมสโนไวท์ถึงไม่มีขี้มูก
อืมไม่มีเพราะอ่ะ
เพราะอะไรน่ะ
เพราะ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 
ใครแพ้กินวิตามินซีนะ
อีไม่อยากกินอ่ะ
เอาก็ตอบให้ได้ส
เร็วิเร็ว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 
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเพราะมีคนแคะทั้งเจ็ดไงช่วยกันแคะช่วยกันแคะ
แหมคำพ้องเสียงแบบนี้กลับตอบได้นะตั้งใจจะให้ปลื้มกินวิตามินซีสักหน่อยพลาดอีกแล้ว
พ่อกลับมาแล้ว
อ้าวอยู่กันพร้อมหน้าเลยมีอะไรหรือเปล่า
กำลังทำให้น้องกินวิตามินซีให้ได้ค่ะ
เออแต่น้องกินยาเม็ดยากมาตั้งแต่เด็กแล้วพ่อหาหลายวิธีแล้วนะ
ป้องเองก็หามาหลายวิธีแล้วเหมือนกันครับ
ปื้มก็หามาหลายวิธีอ่ะ <laughs> เชื่อกันไหมอ่ะ
เหรอ
เหรอ ว่าแต่ทำไมวันนี้พ่อไปทำงานแต่เช้าเลยคะ
พ่อต้องรีบไปเข้าประชุมเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรใหม่นะลูก
เพื่อนแม่ก็มีประชุมเรื่องนี้เหมือนกัน ทุกที่มีผลกระทบกันหมดแหละ
ใช่ต้องช่วยกันคิดวิธีอยู่รอดให้ได้
สู้ๆนะพ่อ
พ่อสู้อยู่แล้วลูกเพราะน้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เสมอ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 พระราชทานแนวคิดในการใช้ชีวิตให้กับประชาชนจ้ะลูก สิ่งสำคัญก็คือการพึ่งพาตนเองให้ได้ บนหลักสำคัญ 3 ประการ ก็คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และก็การมีภูมิคุ้มกันที่ดี
ใช่แล้วแม่ความพอประมาณคือการไม่ใช้จ่ายเกินตัวไม่ฟุ่มเฟือย ความมีเหตุผลคือการที่เราไม่เอาแต่อารมณ์ จะทำอะไรให้ใช้สตินึกถึงผลที่จะตามมาเสมอ และการมีภูมิคุ้มกันคือการเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานทุกๆอย่างจะต้องมีแผนสำรองเอาไว้ด้วย สิ่งสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งคือต้องช่วยเหลือกันรู้จักแบ่งปันรู้จักให้
อย่างเช่น มีตู้ปันสุข ใช่ไหมครับพ่อ
ถูกต้องลูกสังคมไหนที่มีความเกื้อกูลกันสังคมนั้นจะเกิดไมตรีจิตมิตรภาพอยู่กันได้ร่มเย็นเป็นสุข
และหากทุกคนอิ่มท้องก็จะลดการจี้ปล้นชิงทรัพย์ลงไปได้ ไม่ต้องหลอกลวงกัน อาชญากรรมก็ไม่เฟื่องฟู ไม่ต้องอยู่กันแบบหวาดกลัว เราอะทำให้ทุกคนเป็นคนดีทั้งหมดไม่ได้หรอกนะลูก แต่ช่วยกันควบคุมคนไม่ดีด้วยพลังของคนดีที่มีมากกว่าได้จ้ะ
คำสอนของพระองค์เนี่ยเป็นแนวคิดให้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้ทุกวิกฤตเลยนะคะเนี่ย
ปลื้มก็ต้องพึ่งพาตัวเองด้วยการกินวิตามินซีให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยลองกินเดี๋ยวนี้เลย
อ
ฮึบี ฮึบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮึบ
เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะในหน้าที่ 46 ค่ะ ให้นักเรียนอ่านพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วตอบคำถามค่ะ โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดินเปรียบเสมือนเสาหลักที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเองสิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่ส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำ เป็นพระราชดำรัสนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ มีพระราชดำรัสเรื่องอะไรคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สิ่งใดทำให้ชีวิตมีความมั่นคงคะ เก่งมากค่ะ ความพอเพียง ข้อคิดที่ได้จากพระราชดำรัสตรงกับข้อใดคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ การดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงจะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง A ได้รับเงินจากผู้ปกครองมาโรงเรียนวันละ 50 บาท โดยใช้เงินนั้นซื้อขนม อาหารและของเล่นจนหมด บางวันก็ขอเงินจากผู้ปกครองเพิ่ม เพื่อมาซื้อสิ่งของที่อยากได้ A ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่เพราะเหตุใด ไม่ปฏิบัติตามค่ะ เพราะซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือย ต่อไปค่ะ B และสมาชิกในครอบครัวช่วยกันปลูกผักสวนครัว ไว้ทำอาหารรับประทานในครัวเรือน B ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่เพราะอะไร เก่งมากค่ะ ปฏิบัติตามนะคะ เพราะขยันและประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการปลูกไว้รับประทานเอง C ชอบยืมหนังสือในห้องสมุดของโรงเรียนไปอ่านค่ะ และทนุถนอมส่งคืนในสภาพดีมาโดยตลอด C ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่เพราะอะไร ปฏิบัติตามค่ะ เพราะใช้สิ่งของอย่างระมัดระวังและรู้คุณค่า ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ D เตรียมอุปกรณ์การเรียนมา2ชุดเสมอ เมื่อเพื่อนคนใดลืมเอายางลบและดินสอมา ดีจะให้เพื่อนยืมใช้ทุกครั้ง ดีปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่เพราะอะไร ถูกต้องค่ะ ปฏิบัติตาม เพราะมีความรอบคอบและรู้จักแบ่งปัน ไหนใครทำถูกทุกข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ได้ทรงชี้แนะแนวทางนั้น ต้องยึดหลักทางสายกลาง โดยมีความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน รวมไปถึงมีความพร้อมที่จะจัดการต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก โดยอาศัยความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวังในการดำเนินการทุกขั้นตอน โดยใช้หลักคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน ใช้สติปัญญา และรู้จักการแบ่งปันควบคู่กันไป เพื่อให้เกิดความสมดุล มั่นคง ในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับวันนี้ kru lookpat ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ